เดี๋ยวคลิปเมื่อกี้ฮะอันนี้ไก่งวง นะไก่งวง ตัวโตๆเลย นี่ฮะ ก็ไก่งวง ตัวเมียตอนนี้โดนงูกัดไปเสร็จแล้วนะครับตัวผู้ อ่าเห็นตัวผู้เนี่ยฮะ สองตัว เนี่ยคอกไก่งวงครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์อ่าอุโมงค์ เนี่ยฮะ สวยงาม นะ อ่ะนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วก็เป็นอุโมงค์เหมือนกัน นี่ เป็นทางเดินลงแปลงผักนะ แปลงผักช่วงนี้ฝนตก นะเนี่ยแปลงผัก นี่ลงผักบุ้งอยู่ครับ เนี่ยฮะ นั่นเหรอ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นต้นดาหลา นะหรือกาลาบ้านเรา ดอกเขาก็เนี่ยกำลังเริ่มออกดอกแล้วครับ กินกับขนมจีน หรือนะ เนี่ยฮะ เราปลูก เนี่ยความความสวยงามด้วยนะครับ เนี่ย แล้วมีประโยชน์ด้วย เนี่ยอุโมงค์ครับอีกด้านหนึ่ง มาดูต้นโกโก้ครับ โกโก้อายุมัน เจ็ดแปดเดือนนะฮะเนี่ยออกดอกแล้วครับ ดอกโกโก้ อ่าเนี่ยฮะ ดอกโกโก้ออกแล้วครับนี่เป็นถึงโคนเลย อ่าอันนี้ยอดจิกไปกินกับข้าวหรือเป็น ผักเหนาะอ่ายอดจิก อ่ะ กินขนมจีน นี่ใบยี่หร่าหรือใบลาบ้านเราครับ อันนี้บ่อกบบ่อพ่อแม่พันธุ์นะ เลี้ยงไว้ดู เนี่ย บ่อกบ อันนี้เราเน้นเรื่องความเป็นธรรมชาตินะเนี่ย นี่คือในบ่อภายในบ่อนะครับ เนี่ยฟังเสียงน้ำดู เราเน้นเรื่องความเป็นธรรมชาติในการเลี้ยงกบ นะ ตรงนี้อีกบ่อครับเป็นบ่อปลาเป็นบ่อปลานิลแล้วก็บ่อปลาดุกครับ เราปลูกเราขุดบ่อระหว่างบ่อกอกล้วย นี่บ่อปลาดุกนะนี่เมื่อเช้าให้อาหารไปแล้วครับ นะเนี่ยฮะ เนี่ย ด้านถนนครับ ทางเข้าแปลงครับเนี่ย ทางเข้าแปลง เข้าบ้านนะครับอืม ดูสวนครับนี่สวนอะไรเอ่ย ก็ สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านสวนเกษตรคุณถิกนะอันนี้ก็ชื่อคุณพ่อ นะครับ นี่บรรยากาศยามเช้าครับ ทางขึ้นบ้าน นี่ฮะ แล้วก็ทำไว้ อ่ะ เนี่ย อันนี้มะกอกครับได้กินแล้วนะได้กินไปสองสามครั้งแล้ว อ่าเนี่ยต้นมะกอกครับ ออกดอกอีกนะเนี่ย เนี่ยดอกครับ อันนี้ก็ถุงละ อันนี้ก็กล้วยครับกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ครับปลูกไว้ นะ เนี่ยสภาพบรรยากาศในแปลง มีทางลงอีกเส้นทางหนึ่ง นี่ฮะ ตรงนี้เป็นโซนมะระขี้นกครับมะระขี้นกก็ปลูกไว้ นะมะระขี้นก นี่ อ่าเนี่ยครับมะระขี้นก นี่อีกด้านหนึ่งนะถ่ายไว้ แปลงนะแปลงสาธิตแปลงปลูกผักไว้กินเองนะที่นี่ไร้สารเคมีเราไม่เอาเคมีใดๆเข้าแปลงเลยครับปลอดสารพิษกินได้ทุกเมื่อ กินเล่นก็ได้